มาจ้าภารกิจในวันนี้หลังจากที่เราไปทำบุญใส่บาตรกันมาแล้วเรียบร้อย เราก็จะไปหาหน่อไม้นะตอนนี้กำลังเดินทางไปหาต้นหน่อไม้นะเอาข้ามภูก่อนข้ามภูข้ามค่อยๆข้ามค่อยๆค่อยๆข้ามอีหนูเอ้ยหลานเอ้ยมาถึงคิวตัวเองแล้วนะคะถึงคิวตัวเองที่ต้องข้ามแล้ว ไม่หักแน่นอนฟันธงข้ามไป เรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็มุ่งหน้าไปบ้านสวนกันก่อนชมนกก่อนนะคะผลไม้ต่างๆนานานะเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งมะม่วงมีต้นข้าวนะรวมไปถึงละมุดที่กำลังออกผลโอ้โหมะม่วงดกมากเลยนะทุกคนมะละกอและมะกอกนะและสุดท้ายโอ้โหกล้วยเครืองามๆแบบนี้แถมไปด้วยถั่วฝักยาวมาค่ะเราเริ่มที่จะมุ่งหน้าไปหาหน่อไม้กันโดยมีผู้ติดตามอีก2ตัวเดินไปค่ะเดินไปไม่ได้มีหน้าที่อะไรนะถ่ายคลิปอย่างเดียวค่ะถ่ายคลิปอย่างเดียว ผู้มีหน้าที่หาหน่อไม้ก็คือน้าและลูกนะคะเอาไปเดินเดินเอาผู้ติดตามนำไปเอาละค่ะลุยแล้วเราเจอกอแรกแล้วเรียบร้อย เอาลูกไปโชะโชะโชะได้ไหมได้ไม่ได้โชะโชะโอ้ลูกลูกลูกได้มาแล้วหน่อน้อยๆนะแต่กินแซ่บ เอาไป ต่อต่อต่อไปเรื่อยๆเอาขุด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 ไปเรื่อยๆนะก็เก็บยอดหน่อไม้ไปเอาขุดขุดขุดเจอหน่อใหญ่ๆโอ้เริ่มได้เยอะแล้วนะคะนี่ดูหน้าตาของหน่อไม้กันก่อนเอาเราก็เดินหน้ากันต่อไปขุดขุดไปเรื่อยๆเจอไหมลูกเจอไหมเจอไหมหน่อน่ะไม่เจออ้าวมาเจอแล้วอันนี้หน่อใหญ่มากเลยนะก็ขุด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 ไปขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆว้าว หน่อใหญ่มากๆเลย หลานนะคะเจอหน่อแน่หลานได้หน่อน้อยหนึ่งผู้ติดตามนะ ข้าวต้มและต่อมาถึงบ้านภารกิจอีกหนึ่งภารกิจงมหอยจ้าตัวใหญ่ๆเอฟนะจ๊ะและนี่คือหน่อไม้ของเรานั่นเองและเราคือผู้ทำคลิปจ้า